สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่กับช่วงของรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการนะครับที่นี่เป็นประจำทุกวันศุกร์ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็วันศุกร์นี้เจอกันนะครับหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่กับผมหอดพิทักษ์จุลรัตน์เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับรับชมรับฟังได้ทางเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียนะครับทางวิทยุแล้วก็เพจ Facebook นะครับ นอกจากนั้นก็ยังติดตามรับชมได้ทางสาครช่อง สิบสอง นะครับทางเพจ Facebook สาครเคเบิลทีวีสมุทรปราการฉะเชิงเทรานะครับขอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับรายการทุกสุขแอสมุทรปราการนะครับก็จะนำเอาเรื่องราวข่าวสารงานสำคัญสำคัญนะครับที่ผ่านมาของทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อที่จะมาบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการทุกท่านได้รับทราบนะครับรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับแล้วก็นโยบายสำคัญสำคัญของทางรัฐบาลที่ต้องมาบอกกล่าวให้กับทุกๆท่านได้รับทราบกันด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับในวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการเข้าสู่ฤดูฝนนะครับของทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าบ้างนะครับช่วงเย็นบ้างนะครับในช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะโดยจะส่งผลกระทบนะครับกับเรื่องของปัญหาการจราจรนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับก็ มีฝนตกนะฮะเกิดน้ำรอการระบายอยู่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะและก็ ในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมนะฮะถือว่าเป็น พื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับก็พยายามที่จะเร่งนะครับแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถนนเทพรัตน์บางนาตราดในพื้นที่ของเทศบาลเมืองบางแก้วก็ได้เกิดปัญหาน้ำท่วมผิวจราจร บริเวณโรงแรมสกายอินและบริเวณเมกาบางนานะครับไปจนถึงโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิซึ่งหลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมผิวการจราจรทำให้การจราจรติดขัดเป็นระยะทางยาวนะครับจนส่งผลกระทบกับปัญหาพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางถนนเทพรัตน์สัญจร ซึ่งบริเวณดังกล่าวนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายสุภมิตรชินศรีจึงได้มีการประชุมหารือหาแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมผิวการจราจรที่ถนนเทพรัตน์บางนาตราด ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองบางแก้ว โดยมีหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมการประชุม โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็ได้กล่าวว่านะครับพื้นที่ของทางเทศบาลเมืองบางแก้วก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเมื่อเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ประกอบกับมีหมู่บ้านหลายแห่งนะครับอยู่ในพื้นที่ทำให้แต่ละหมู่บ้านก็จะมีการสูบน้ำที่ท่วมนะครับออกมาจากหมู่บ้านแล้วก็มายังถนน เพื่อใช้เป็นคลองระบายน้ำประกอบกับนะครับปริมาณน้ำในคลองที่ระบายน้ำสู่คลองสำโรงมีปริมาณมากก็ทำให้น้ำระบายไม่ทันจนส่งผลนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังผิวการจราจร ในเบื้องต้นได้มีการสั่งการให้กับเทศบาลเมืองบางแก้วเร่งขุดลอกและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำตามลำคลองต่างๆเพื่อให้น้ำนี้ระบายได้ดียิ่งขึ้นพร้อมกับมีการติดตั้งนะครับเครื่องสูบน้ำสำรองในพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมขังเป็นประจำเพื่อที่จะสลับการทำงานรวมทั้งสำรวจจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม ส่วนระยะยาวนะครับก็จะมีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อที่จะสร้างสถานีสูบน้ำในคลองที่จะระบายน้ำสู่คลองสำโรงซึ่งจะช่วยให้การบริหารจัดการน้ำท่วมขังในพื้นที่ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากพื้นที่ของเทศบาลเมืองบางแก้วแล้วนะครับที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาฝนตกหนักจนทำให้น้ำท่วมขังเส้นทางสัญจรในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ จากฝนตกอย่างหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เช่นกันซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายสุภามิตร ชินศรีก็ได้มีการลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูและบริเวณชุมชนโดยรอบพื้นที่นิคม พร้อมทั้งนะครับประชุมร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนจากนิคมอุตสาหกรรมบางปูหารือแนวทางนะครับในการระบายน้ำท่วมขังออกจากพื้นที่และการเตรียมการรับมือกรณีหากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นอีก เพื่อให้การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังนะครับทำได้อย่างรวดเร็วและก็ลดผลกระทบจากการประกอบธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดสมุทรปราการ เนื่องจากพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำประกอบกับระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบระบายน้ำในนิคมอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานานจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ เมื่อระบบป้องกันน้ำท่วมและระบบการระบายน้ำในนิคมอุตสาหกรรมดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จอันนี้ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังภายในนิคมได้ นอกจากนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็มีการสั่งการให้กับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรมบางปูได้มีการเร่งขุดลอกและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำตามลำคลองต่างๆเพื่อให้น้ำระบายได้ดีมากยิ่งขึ้นพร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วมขัง ส่วนระยะยาวก็จะมีการบูรณาการความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเพื่อที่จะสร้างประตูระบายน้ำและก็สถานีสูบน้ำในคลองสาขาต่างๆเพื่อที่จะระบายน้ำลงสู่ทะเลซึ่งจะช่วยให้การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ
ออกใช่ไหมครับ น้ำจะไม่ไปเลย มันจะท่วมที่นี่ใช่ไหมครับท่านเหมือนเหมือนเหมือนท่านตลาดนะครับทีนี้เวลาขุดของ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 เทศบาลบางปูเนี่ยขุดลำตลาดแล้วนะครับใกล้ที่คมเหนือก็ใกล้นะครับเวลาออกจากจุดตอนแรกตรงนี้มันเป็นสะพานอยู่ แต่สะพานก็จะแคบไปขยาย
พักกันสักครู่ก่อนนะครับไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันไทยดีนะครับซึ่งมีคุณสมบัติดีหลายอย่างนะครับสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแล้วกลับมาติดตามรับชมรายการในช่วงต่อไปกันครับ
ไทยดีเป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ใช้สำหรับพิสูจน์และยืนยันตัวตน การใช้บริการของภาครัฐ และเอกชนในโลกดิจิทัล ซึ่งเปรียบเสมือนการยืนยันบัตรประจำตัวประชาชนดิจิทัล เพื่อแสดงตัวตนในการขอรับบริการต่างๆ ในระบบดิจิทัล ไทยดี พัฒนาระบบขึ้นมาตามมาตรฐานสากล และมาตรฐานประเทศไทย ดังนั้น เรื่องความปลอดภัยทั้งของระบบและข้อมูลเชื่อถือได้ ผู้ใช้งานมั่นใจได้ดังนี้ มีข้อความเตือนทุกครั้งที่มีการขอเข้าถึงข้อมูล การให้ข้อมูล เจ้าของข้อมูลจะต้องให้ความยินยอมก่อนเสมอ โดยต้องใส่รหัส แปด หลักตามที่ตั้งไว้เอง ถ้าไม่ให้ข้อมูลก็จะไม่มีการส่งออกไป ข้อมูลที่ยินยอมให้ส่งออกไป จะมีการเข้ารหัสเพื่อความปลอดภัย สามารถตรวจสอบรายการที่ให้ข้อมูลได้ด้วยตัวเอง จากประวัติการให้ข้อมูล สามารถใช้งานได้เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้น ถ้ามีการลงทะเบียนเครื่องใหม่สำเร็จ เครื่องเก่าจะยกเลิกทันที โทรศัพท์ที่มีการแก้ไขระบบของเครื่อง จะไม่สามารถใช้งานไทยดีได้ นอกจากนี้กรมการปกครองไม่มีนโยบายในการส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ขอให้ระมัดระวังมิจฉาชีพ โดยเฉพาะข้อความในลักษณะการให้สิทธิพิเศษ หรือให้อัปเดตข้อมูล หรือข้อความที่ทำให้ตกใจกลัว ห้ามกดลิงก์เด็ดขาด โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดี ได้ทั้ง iOS และ Android สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง หรือลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ ณ สำนักทะเบียนอำเภอและเขต กรมการปกครองยังคงมุ่งมั่นพัฒนาแอปพลิเคชันไทยดี ภายใต้ความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล เพื่อให้บริการภาครัฐมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ประชาชน สู่การเป็นรัฐดิจิทัลอย่างแท้จริง Drive for Changing Thailand เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศไทยดี กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
กลับเข้ามาสู่รายการทุกสุขแอทสมุทรปราการกันต่อนะครับไปดูทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับร่วมกับทางจังหวัดสมุทรปราการและท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับจัดพิธีส่งและอำนวยพรแก่ผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับที่นครมักกะราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะครับโดยที่มีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นประธานณอาคารผู้โดยสารขาออกชั้นสี่ประตูแปดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อที่จะอำนวยพรและก็เป็นกำลังใจกับผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ครับ การประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเป็นบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม ประการสำคัญดังนั้นนะครับในช่วงของเทศกาลฮัจญ์ทุกปีก็จะมีพี่น้องมุสลิมจากทั่วทุกมุมโลกรวมทั้งนะครับพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียประมาณสามล้านคนโดยในช่วงของเทศกาลฮัจญ์ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าฮศ.ฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งสี่สี่หกก็จะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จำนวน หกพันหกร้อยสาม คนนะครับโดยเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม เจ็ด เที่ยวบินนะครับซึ่งก็มีผู้เดินทาง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ชาวไทยมุสลิมที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อให้บริการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆที่ใช้ในการเดินทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัย และได้ปฏิบัติศาสนกิจได้ครบถ้วนตามหลักศาสนาอย่างมีความสุขและปลอดภัยครับ
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
اللهم تقبل منهم أعمالهم خالصا لوجهك الكريم واجعل حجهم مبرورا واشرح صدورهم ويسر أمورهم اللهم بارك في أمنها.
ครับในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับโรคที่มากับฤดูฝนหนีไม่พ้นนะครับโรคไข้เลือดออกสาเหตุก็มาจากยุงลายนะครับเราจะมารณรงค์นะครับกำจัดลูกน้ำยุงลายอย่างไรนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าต่อไปครับ
โอ๊ยปวดหัวจัง ปวดข้อจังเลย
ยุงลายเป็นพาหะนำโรคร้าย โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย ถึงกำจัดด้วยวิธีการฉีดพ่น
ก็เกิดขึ้นใหม่ได้ ให้ใครมา
แบบนี้ต้องกำจัดลูกน้ำตัดวงจรยุงลาย ภาครัฐ ชุมชน ประชาชนต้องร่วมมือกัน ใช้มาตรการ สามเก็บป้องกันสามโรค เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เก็บน้ำปิดให้มิดชิด ปิดฝาเทน้ำทิ้ง ทำต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อตัดวงจรระบาด ไข้เลือดออกจะสิ้นฤทธิ์ถ้าประชารัฐร่วมใจพิชิตลูกน้ำ โหลดแอปพลิเคชันพิชิตลูกน้ำยุงลาย ใช้เป็นตัวช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลาย หยุดลูกน้ำยุงลาย เริ่มได้ที่บ้านคุณ
กลับเข้ามาสู่รายการทุกสุขแอทสมุทรปราการในช่วงสุดท้ายนะครับในช่วงนี้เราจะไปดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับ เขตสุขภาพที่หกนะครับมีการจัดโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับอสมมั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาเป็นประธานเปิดโครงการบริการทุกช่วงวัยณศูนย์ประชุม C Complex ของเทศบาลตำบลบางปูโดยมีผู้บริหารส่วนราชการบุคลากรเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขและก็อสมนะครับเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้กล่าวว่าโครงการบริการทุกช่วงวัยจัดขึ้นเพื่อให้บริการสุขภาพเชิงรุกนะฮะมุ่งมั่นให้คนไทยทุกช่วงวัยได้เข้าถึงบริการสาธารณสุขครอบคลุมทุกมิติทั้งการส่งเสริมสุขภาพการคัดกรองการป้องกันการดูแลรักษาปัญหาสุขภาพที่สำคัญ รวมไปถึงการรับมือความท้าทายทางด้านสาธารณสุขนะครับจากสถานการณ์สังคมสูงวัยและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี นะครับช่วยลดเวลาค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้กับประชาชนและก็ประเทศ โดยจะดำเนินการให้ครบทุกเขตสุขภาพ นะครับโดยที่ผ่านมาได้มีการจัดให้บริการประชาชนไปแล้ว แปด เขตสุขภาพ สิบสาม จังหวัดด้วยกัน โดยในงานก็จะมีการจัดคลินิกดูแลสุขภาพ และนิทรรศการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับโรค เอ็น ซี ดี พร้อมทั้งมอบแว่นตาและเครื่องช่วยพยุงให้กับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาทางสายตาและก็ทางหูนะครับโดยมีผู้เข้ารับบริการในคลินิกต่างๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จัดพิธีเปิดศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านของโรงพยาบาลสมุทรปราการเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตลดความเจ็บป่วยและก็การสูญเสียชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนสมุทรปราการของเรานะครับและก็พื้นที่ใกล้เคียงประกอบไปด้วยศูนย์อาชีวเวชกรรมและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมศูนย์เชี่ยวชาญการตรวจประเมินสมรรถนะผู้ขับขี่ซึ่งจัดขึ้นนะครับเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ช่วยส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เสริมสร้างพฤติกรรมการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และศูนย์เชี่ยวชาญนะครับทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัดที่จะมุ่งเน้นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และผู้ที่มีความบกพร่องนะครับทางด้านระบบประสาทกล้ามเนื้อและกระดูก ด้วยการใช้เทคโนโลยีการฟื้นฟูที่ทันสมัยครบวงจรนะครับอาทิเช่น หุ่นยนต์ฝึกเดินเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับยังได้มีการจัดงานแค่ขยับโลกก็เปลี่ยน ภายใต้โครงการส่งเสริมการมีกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพสำหรับประชาชนทุกกลุ่มวัย ภาคกลาง ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้แก่ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการ และก็พื้นที่ใกล้เคียง มีเจ้าหน้าที่จากทางหน่วยงานสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียนนักศึกษา รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพัน คน โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขนะครับยังคงมุ่งมั่นในการที่จะส่งเสริมและก็ป้องกันโรค เอ็น ซี ดี ให้กับประชาชนเพื่อเป็นการลดอัตราการป่วย อัตราการเสียชีวิต ลำดับแรกของประชากรไทยก็คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า หรือประมาณ สามแสนสองหมื่น คนต่อปี รวมทั้งนะครับลดการสูญเสียทรัพยากรของประเทศทั้งค่าใช้จ่ายทางด้านสาธารณสุข ค่าใช้จ่าย และระยะเวลาของการเดินทางมาโรงพยาบาล โดยที่โรค เอ็น ดี ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคหัวใจ และหลอดเลือด โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง รวมไปถึงสุขภาพจิต ก็จะเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ แก้ไขได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต และลดปัจจัยเสี่ยงนะครับ เช่นการกินอาหารไม่เหมาะสม การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา มลพิษทางอากาศ และขาดการออกกำลังกาย จากการเปิดตัวกิจกรรมมหกรรมสุขภาพดีที่พิษณุโลก ภายใต้โครงการ Long Life Thai Life นะครับ ฟิตกายฟิตใจเพื่อกระตุ้นให้กับประชาชน มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอครั้งแรกที่ภาคเหนือ กระทรวงสาธารณสุขนะครับยังได้มีการปลุกพลังประชาชนภาคกลาง ให้มีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น ในงานแค่ขยับโลกก็เปลี่ยน Just More the World Change เพื่อช่วยสร้างการรับรู้ถึงความสำคัญของการออกกำลังกายทำให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยนะครับมีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอและเหมาะสมทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี และขอเชิญชวนมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กับการกินอาหารที่เหมาะสม ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม รู้จักนับคาบเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง สวยหล่ออายุยืนครับ
กิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะ
แค่ขยับโลกก็เปลี่ย
ครับทั้งหมดก็เป็นภาพรวมของรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการรับชมรีรัน ทางเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการทุกช่องทางนะครับทางโซเชียลมีเดียทางวิทยุในพื้นที่นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับและก็สาครช่อง สิบสอง เพจ Facebook สาครเคเบิลทีวีสมุทรปราการฉะเชิงเทรานะครับก็สามารถติดตามรับชมรับฟังได้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ มีคำถามมีเรื่องราวนะครับอยากจะแจ้งให้กับทางรายการของเรานะครับได้รับทราบเพื่อจะนำเอาคำถาม ข้อร้องเรียนของท่านนะครับในเรื่องราว สำคัญสำคัญที่ผ่านมานะครับของทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับหน่วยงานไหนที่ยังแก้ไขปัญหาให้ท่านไม่ได้นะครับยังคงติดขัดอยู่เรื่องอะไรนะครับแจ้งเข้ามานะครับยังช่องทางรายการที่ท่านติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้แหละนะครับทางทีมงานก็จะนำเอาคำถามไปแจ้งกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะได้แก้ไขให้ท่านนะฮะให้สามารถที่จะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ อำนวยการผลิตรายการโดยคุณบุญเลิศชัยจิตนานนท์นะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับและก็คุณวชิระเจริญสาครนะครับบิ๊กบอสจากทางสาครเคเบิลนะครับร่วมกันผลิตรายการก็ฝากคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของการนำเสนอรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการเพียงเท่านี้นะครับผมพรพิทักษ์แล้วก็ทีมงานทุกท่านลาไปก่อนรับชมรายการได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ